ใครนะเขินไดโนแหละ เขินไดโน ไดโนใน MV ไดโนตัวจริงก็ซนมากนะครับเอ้ยหรือคุณคนเดียวกันนะ ไม่บอกเลยว่ารอดูรอดูรอดู เขินหนูเลย spoil ตลอดเลย spoil นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ spoil แบบ spoil แบบไม่น่ารักหรือเปล่าพี่ <laughs> อยากฟังก่อนนอนแล้ว กระตุกอ่ะ โอเค ทุกคนจะได้นอนกันแล้วนะครับ โอ้ยฉันเขิน อยากจะจองจองจองลองเป็นเจ้าของหัวใจ พักผ่อนครับทุกคนพักผ่อนนะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง bbenzalert Official ไว้เลยนะครับทุกคน บ่าย 2 โมงมันจะเด้งไปหน้าฟีดโทรศัพท์ของคุณนะครับมันจะเป็น แจ้งเตือนขึ้นไปเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ดิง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 ไว้ด้วยนะครับ spoil ไม่ได้ spoil เป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ พี่พร้อมอยู่ไหนอยู่ในใจพี่เบนหรือเปล่าใช่ครับอยู่ในใจเสมอครับน้องพร้อม เมื่อกี้น้องพร้อมเกือบ วนขับรถมารับผมไปกินข้าวแล้วนะ แต่ผมบอกไม่เป็นไรเกรงใจน้องนะครับ ไม่ใส่เสื้อหรือเปล่าไม่น่ารักหรือเปล่า ใส่ใส่ใส่ ตอนนี้ปวดฟันมากเลยทุกคน ถ้าไม่หยิบมือถือมาก็คือพลาดไลฟ์อีกแล้วนะใช่มันเป็นแบบ limited edition เอ้ยผมจะขอบคุณอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจจนครบ4ล้านวิวนะครับขอบคุณมากๆที่ คอยฟังคอยช่วยกันปั่นคอยช่วยกัน โปรโมทนะครับขอบคุณมากๆที่พาปุ่มกดห้ามใจ Place Love ไปครบ4ล้านวิวนะครับขอบคุณมากๆนะครับซิงเกิลที่2นะครับผมซิงเกิลที่แล้วมันครบล้านวิว ประมาณ กี่วันนะ7วัน1อาทิตย์เพลงที่แล้ว7วันนะครับ1อาทิตย์1อาทิตย์1ล้านวิว เกือบอาทิตย์อะ6วัน1ล้านวิวแต่โอ้ยฉันเขิน you make me blush นะครับ จะกี่วันดีนะครบล้านวิว ลองทายกันซิกี่วันดีทุกคน จะครบล้านวิวเนี่ยกี่วันดีนะ10ล้านเลยเหรอโอ้โห อยากให้ถึงเหมือนกัน ขนมปังทำให้พี่เป็นปวดฟันใช่คำใหญ่มากเลยที่พร้อมป้อนอ่ะ โคตรใหญ่แถมวาซาบิหนักๆอีก นี่มั่นใจเลยว่าคนเดียวแสนวิวเลยขอบคุณมากๆครับ ผมจะรอดู1วัน1ล้าน เหมือนที่ผมพูดไปตอนเพลงแรกนะปุ่มกดห้ามใจผมขอวันเดียว1ล้านนะครับปาไป7วันเลยนะฮะ6วัน6วัน1ล้านวิวนะครับ Place Love โอ้ยฉันเขินจะทุบสถิติหรือเปล่าเรามารอดูกันพรุ่งนี้ 14.00 น.กด subscribe ที่ช่อง bbenzalert Official แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ1ชั่วโมง1ล้านต้องมาแล้วนะ สุดยอดมากทุกคน ผมนึกว่าผมเป็นศิลปินเกาหลีเลยนะ1ชั่วโมง1ล้านวิวเนี่ย <laughs> เอาที่ทุกคนไหวนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงนะครับฟังก่อนนอนได้นะครับ แล้วก็ เสียบแบตทิ้งไว้ เสียบแบตโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็เปิดในจุกโซนไปก็ได้นะครับอันนี้แนะนำ <laughs> แค่พี่ขอหนูก็พร้อมทำให้ค่ะขอบคุณมากๆครับ ผมตั้งใจทำมากๆเพลงนี้ผมตั้งใจแต่งเองตั้งใจ ทำเนื้อร้องทำนองเองทั้งหมดนะครับมารอดูกันว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะครับพรุ่งนี้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะพรุ่งนี้ที่เพลงที่ผมทำเองทุกอย่างลงทุนเองทุกอย่าง นะครับมันจะเป็นยังไง ผมก็ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ฟัง กันแล้ว พักผ่อนพักผ่อนครับเป็นห่วงนะแบตเตอรี่กับ เพนเลิฟทุกคนนะครับขอบคุณมากๆจะชงนม ให้กินก่อนนอน ชงมาเลยครับผมจะได้โตๆพี่เบนซ์หนูเหนื่อยดูแลตัวเองดีๆนะคะฮะพี่เบนซ์ดูเหนื่อยๆอ่ะ ไม่เหนื่อยหรอกพี่เบนซ์น่ะ พี่เบนซ์ยังได้อีก2 นาที <laughs> อยากฟังเพลงก่อนนอน ในวันเวลาดีอย่างนี้ฉันขอเป็นแบบนี้แค่ฉันมีเธอ ยิ้มมันก็โอนี่ ในวันอากาศมีสดใสฉันเดินไปกับเธอจะได้หรือเปล่า เพราะมีเพียงแค่เราก็โอนี่ โกนี่โอนี่โอนี่โอนี่ โอนี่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  โอเค Xin chào Xin chào 안녕하세요 감사합니다 เอามุมสูงหน่อยมุมสูงไม่ได้นะครับมันโป๊ทุกคน เดี๋ยวผมจะอาบน้ำนอน ผมจะตื่นบ่าย 2เลยนะทุกคนพรุ่งนี้ผมจะรอดู เพลงไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ คุณตื่นเต้นแล้วผมตื่นเต้นหนักกว่าอีกตอนนี้ ซิงเกิลที่2ของผม โอ้ยฉันเขินครับ You make me blush นะครับ เขินเขินเขิน ที่ทุกคนจริงๆผม อย่างที่ทุกคนบอกนะครับ3 ล้านวิว เอ๊ะผมบอกตอนใช่ผมบอกทุกคนตอนจะปล่อยเพลงเนี้ย3ล้านวิวนะครับแต่ตอนเนี้ย4ล้านวิวแล้วปุ่มกดห้ามใจนะครับก็มาปล่อยตอน4ล้านวิวดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกันปั่นนะครับ คุณพี่ไปอาบน้ำได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะครับพี่จะ แช่น้ำสัก10ชั่วโมง รอฟังซิงเกิลที่3นะครับพี่อั๋นโอเคครับแต่ฟังซิงเกิลที่2ก่อนนะครับพี่อั๋น ซิงเกิลที่3มาต่อแน่นอนนะครับแต่ซิงเกิลที่2ต้องมาก่อนซิงเกิลที่3นะครับ โอ้ทุกคนยังดูกันอยู่เลยอ่ะอยากฟังอะไรตอนเนี้ย ผม ให้อีก3นาทีตอนนี้ 5:47 นาที3นาทีแล้วผมจะไปแล้วแล้วผมก็จะพูดสรุปทุกอย่างให้ฟังตอนท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะตอบคำถาม ก็ได้ พรุ่งนี้ไปงานแกล เลอรี่ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ไปงานแกลพี่เบนซ์อยากเจอพี่เบนซ์ ไม่บอก มีคำถามไหมครับ ขอคาถาสอบผ่านหน่อยค่ะได้ครับ คาถาใช่ไหมโอม จะเป่าคาถา มหาละรวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเล่ ทั้งที่อยู่โรงงานเต้วเต้ว โอม จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้ผมรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี คบคนใจดีแล้วจะได้มีแฟนใหม่ เต็มเต็ม เกื้อหนุนน้ำใจ ถ้าพี่ปองรักใครแล้วจะอย่าให้ชื่อเรา โอ มโอม ขอให้น้องสอบผ่านนะครับ โอ้โห จบเพลงแล้วครับ ขอน้องสอบผ่านนะครับสอบให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับตั้งใจเรียนนะครับ อย่างที่พี่เคยบอกนะครับหน้าที่ของเราคือเรียนนะครับการเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ หนูๆจะต้องตั้งใจนะครับ เข้าใจไหม โอมยาวไปเหรอโอม เป็นคาถาสอบที่ยาวมากๆเลยใช่ไหมฮะ พี่พร้อม5คน กับ พี่พร้อม5ขวบพี่เบนซ์เลือกอันไหนคะ พี่เบนซ์จะเลือกพี่พร้อม5ขวบครับเพราะว่า อยากเห็นพี่พร้อมเด็กๆเป็นตาเล็กตาน้อยของพี่เบนซ์นะครับอยากเห็นมุมตาเล็กตาน้อยของพี่พร้อมบ้าง อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผมจะไปแล้ว อาบน้ำดีกว่า ขอวิธี ตาไม่ดำหน่อยค่ะตอนนี้ตาพี่ก็ดำเหมือนกันนะครับนี่ นะครับพรุ่งนี้นะครับทุกคน บ่าย 2 โมงนะครับไปรอกันที่หน้าช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ bbenzalert Official นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนดิ้ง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 ไว้เลยนะครับพรุ่งนี้เพลงซิงเกิลที่2ของผมจะออกอย่างเป็นทางการนะครับที่ช่อง YouTube ของผมนะครับชื่อเพลงว่าโอ้ยฉันเขินนะครับ You Make Me Blush นะครับ วันพรุ่งนี้นั่นแหละบ่าย 2 โมงนะครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับ ฟังได้ตั้งแต่คืนวันที่30 สิงหาคมนะครับเที่ยงคืนตรงเป๊ะนะครับสตรีมมิ่งทุกช่องทางจะลงทันทีนะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับเพลงที่แล้ว ปุ่มกดห้ามใจ1ล้านวิว6วันนะครับมารอผมจะรอดูว่า แบตเตอรี่ของ Alert แล้วก็ชาวเพนเลิฟทุกคนหรือว่าคนที่ผ่านเข้ามาฟังเพลงของผม โอเชียนเขินนะครับ จะทำได้ เท่าไหร่ผมจะรอดูนะครับผมตื่นเต้นมากๆนะครับพรุ่งนี้นะครับ อ่ะทุกคนไปนอนได้แล้วนะครับผมก็จะไปอาบน้ำแล้วนะครับฝันดีนะครับฝันดีนะคะฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับ ไว้จะมาไลฟ์นะครับ3 เดือนไลฟ์ทีใช่ไหมพี่เบนซ์อ่ะใช่ครับ นานๆทีจะไลฟ์ครับ เวลาไลฟ์ทีนึงก็แบตไม่เคยเหลือครบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ โห 6,000 คนที่คุณยังไม่นอนหรือว่าคุณยังอ่านหนังสืออยู่นะครับ ก็ขอให้อ่านหนังสือต่อไปนะครับ ตอนนี้ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ ฝันดีค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ